หน้าบาดเดียววันนี้เปิ้นก็ยกหมูเขานำอุ่นกัดยิน ตานปันพระและขอศีลและบุญ ตานปันคุณเอาหมู่จุมสลิดนา ตานปันเจ้าปอกาเอาเมซอยสหายดี ตานปันจอมสีคอยนาวอนนางก้อยปันโจก หน้าบาดเดียววันนี้หือได้มีอันเตจะเตโจกหือภาพเปและฝูงหมู่โจรมัน ศึกสารสังและอย่ามีมาไก่ หือได้สุขอยู่ไว้ที่นี่และบ่พักเมื่อไหน อันว่าไต่หลังเจ้าเฮินนี่หือได้มีบ่เกอสะตอเนอวัน เนอเฮินตันหือได้มีบ่เงินบ่คำตึงเกี่ยวสัพพสังหากได้ว่าแล้วปันลาบปอนดีนามาคะสีล่างปันปอนกับตึงโจกลาบ หน้าบาดเดียววันนี้เจจับคอยหาได้เลขลองห้องกูกวนเงินและห้องกูกวนคำเพื่อได้ปอกมานำกะหมู่จุมเงินกวนเพื่อมาขอนกันไว้และติ้มไตในถุงเปิ้นก็มาตกลุงข่อยครับซ้อจอยมาดนางคือที่ปัดกวาดผิวคะลังแม่นว่าเงินคำปอและเมหากใดมีไว้หือมันแกนตีคาเฮือได้มันเหมือนมาหินก่อนนาเสตอเนอวันเฮือได้มันเหมือนมาพาก่อนแก่นมันแตงเตและไฟแสนดูควัน เฮือได้มันเหมือนเขาติบวันโดไฟแสนควันและไฟไฟแสนควันเบิกวาวเฮือได้มันเหมือนดังเขาติบเปิ้นมาจีกุ้งตังหิมนำและบ่แสนจีกุ้งตังหิมนำเป็นที่อยู่กุมพันเฮือได้มันเมื่อนาหินพาจันขอบเมืองปนากว่าห่าง หน้าบาดเดียววันนี้หือได้มีตึงน้องใหญ่กว่างและตึงเป่าย้อนงงหือมีเยลงเขาแสนลำลุนคือหือได้เปิ้นคักมันเขามาซื้อเหมือนเขากาดกลางอาเฮินปีตกเดินหือได้กุนต่างเมืองมาขอนหือได้เปิ้นสุขย้อนบุญเจ้าไปเมสุขบัน หน้าบาดเดียววันนี้มีตังอุปการและแห่งไตยอกามีตังขาเมืองลึงปอแทนแจนแผ่นเป่าลำตันและใบหมากหือมันกำปากหอยว่าแล้วบ่หือจูดเคินสังหือได้มีตึงคันเงินพร้อมคันคำซ้อนวางสองปางขางเฮินเมหือมีดาบคุ้มเขียวหือได้คักแหนไปลีไผกลางกากันว่าปอเลเมสุแลจักเหี่ยวเต่าเตียวกาหือปบจบเงินแสน หน้าบาดเดียววันนี้หือได้มีตึงมาจางไล่เฝ้าเฮียนเฮินอย่าเบอคำจากอุตาเจ้าและโตปอยาหันเสตเนอวันจตุโลไหวหูยินหูกันอาจาลูเมื่อหนาและโตปอยามี หือได้มีตึงหมูลงพร้อมควายปีและรถขี่มีตึงหลาดีน้อยและสายสอยปอกมือของถือหลินอัดเสียงและที่ไหมมีตั้งเขาใส่เหล่าและติ้มลอดหมื่นปีหือมีหงสีเขาลุงดีและแม่สอม หน้าบาดเดียววันนี้หือได้มีอยู่ล้อมเฮินเจ้าและเต้าเหียงหือมีอยู่ล้อมเฮินเจ้าและตึงดอกจำปามีตั้งสะปันงาพร้อมตาเฮินม่อนของมีตั้งแก้วลอยจองสิพักกันมีตั้งแก้วพิดานเมืองหุ่มฮีเนื้อเฮินเมหือได้มีตึงเสียงปีลงอินอ่อยหือมีตึงเสียงปีน้อยและอยู่อ่อยอินแฝงหือมีเสียงนอนฟองและเหมือนแก้วมหานินหุ่มเปิกหือได้มีตึงเงินคำไหลเกือเขาในคุมและกองกูเคิมเริ่มหือได้เยิ่มใจเจ้าเลินใจก็ในหลังนี้